โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะมา พาทำหัวตาลนะครับ หัวตาลในการทำตกปลานิลหรือว่าปลาเกล็ดทั่วไปนะครับสำหรับหัวตาลก็จะเอ่ยกันก่อนว่า เขาจะเรียกกันก็มีหลากหลายประเภทนะครับ บางคนเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งต่างจากผมนิดหน่อยนะครับ ผมจะไล่ให้ฟังก็คือจะมีตั้งแต่ หัวเชื้อตาล ชิปตาล แล้วก็จะเป็นพวกเหยื่อสำเร็จตาล แล้วแต่คนจะเรียกหรือว่าต่างกันทำนะครับสำหรับ ในการพาทำครั้งนี้ ผมโดยส่วนตัวจะเรียกว่าหัวเชื้อตาลนะครับ หรือว่าหัวหมักตาลนั่นแหละครับ บางท่านอาจจะเรียกชิปเรียกแบบ ต่างคนต่างจะเรียกต่างกันนะครับ สมมุติบางคนเขาจะมีการวิธีการทำที่แตกต่างกันออกไป ของผมจะมาพาทำในสูตรของผมเองนะครับ สำหรับ ตาลนั้นจะใช้ตกปลาอะไรได้บ้าง ตาลสามารถตกได้ตั้งแต่ตะเพียน ยี่สก ปลาเกล็ดทั่วไปจนถึงปลาหนังครับ แต่หลักๆแถบชลบุรีระยองผมจะเอาไปตกปลานิลกันซะเยอะ เพราะว่าอ่างแถบผมปลาประเภทนี้จะเยอะมากกว่า แต่ยี่สกหายากครับ ครับสำหรับใครที่จะชมวิธีการหมักตาลก็เดี๋ยว ไปชมในคลิปเลยนะครับ ก่อนชมก็ฝากนะหลายๆท่านกด ไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้หน่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องพรานน้ำจืดของผมด้วยนะครับ ไปชมการทำวิธีการทำหัวหมักตาลใช้ตกได้ทั้งปลานิลปลาเก็ด ตกได้หลายๆอย่างครับ ไปชมกันเลยครับ หัวตาลพรานน้ำจืด เริ่มแรกจากวิธีการทำเราจะนำเนื้อตาลสดมาเคี่ยวในกระทะหรือทำให้สุก โดยประมาณเนื้อตาลก็จะอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม เราจะทำการเคี่ยวจนเนื้อตาลนั้นสุก เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อในเบื้องต้น อันดับต่อมาเราจะทิ้งเนื้อตาลให้เย็นลง หลังจากเย็นแล้วเราจะนำเนื้อตาลที่เราเคี่ยวสุกแล้ว มาใส่ที่กระมัง โดยจะมีวัตถุ และส่วนผสม ต่างๆที่ผมเตรียมมานั้น อย่างที่หนึ่งนั้นจะเป็นหัวอาหารไก่ หรือเป็นหัวอาหารไก่บดนั่นแหละครับ สำหรับหัวอาหารไก่บดผมเลือกใช้อยู่ที่สองห่อหรือโดยประมาณน้ำหนักก็คือ หนึ่งกิโลกรัม และอีกหนึ่งอย่างที่เตรียมมาก็คือเป็นผงกะทิ ผงกะทินี้เป็นผงกะทิสำเร็จรูป ซึ่งเป็นแบบแห้งผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อย ในการใช้ครั้งนี้เราจะเลือกใช้อยู่ที่ สองห่อ อันดับต่อมาผมจะเลือกใช้เป็นแยมโล แยมโลตัวนี้เขาเรียกว่าแยมโลไข่ ซึ่งแยมโลไข่ผมจะเลือกใช้อยู่ที่ สองกิโล และจะเอามาผสมกับแยมโลประเภทที่ว่าเรียกเป็นสีเขียวก็คือแยมโลใบเตย สำหรับแยมโลใบเตยเราก็จะใช้อยู่น้ำหนักประมาณ สองกิโลเช่นเดียวกัน สรุปโดยรวมเนื้อตาล หนึ่งกิโล หัวอาหารไก่ หนึ่งกิโล ผงกะทิ สองถุง แยมโลรวมกันแล้วจะเป็นอยู่ที่ สี่กิโล เราจะทำการนำมาผสมรวมกันให้หมด โดยสุดท้ายเราจะมีตัวสุดท้ายก็คือเป็นกากน้ำตาล ใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าขีด หรือเราจะใช้ครึ่งขวดหรือเทหนึ่งขวดเต็มเลยก็ได้ครับ จะเริ่มผสมและนวดให้เข้ากัน นวดจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกัน ตามภาพและวิดีโอ สำหรับการหมักทำหัวเชื้อตาลครั้งนี้เราจะทำและเก็บใส่ลงบรรจุภัณฑ์ที่มีความหนาแน่นหรืออากาศเข้าไม่ได้ ทิ้งไว้โดยประมาณ สาม เดือนเป็นอย่างต่ำ ถ้าจะให้ดี ให้เก็บทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ปีจะเป็นหัวที่เข้มข้นมาก ครับ สำหรับวิธีการทำหัวหมักตาลก็ทำง่ายๆแค่นี้กันเอง คนไหนที่อยากทำก็ลองทำดูครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ